สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดู Physical ID นะครับ Address ของ Windows 10 นะครับ ผู้ที่ใช้ Windows 10 นะครับ ก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ หรือปุ่มเริ่มต้นตรงนี้นะครับ คลิกไป แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ Setting ตรงนี้ โอเค มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา คุณก็เข้าไปที่ Network Internet ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงรูปโลกนี้